สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม kimojung นะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะ เหมือนเดิมเรามีนัดกันก็คือ Arena นะฮะ ก็สำหรับตอนนี้อยู่ที่ 120 นะครับ คะแนน 5,001 นะ skill ยังเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เปิดเพิ่มนะครับ ก็คงรอเลเวล 90 เลยนะฮะ น่าจะเป็นอาทิตย์อยู่แหละนะฮะ ก็อดทนนะฮะ ระหว่างนี้ก็เก็บ ruby ไปบางๆฮะ 90 จะได้เปิดยาวได้เลยนะฮะ ก็มีการปรับแต่งทีมนะฮะจากอาทิตย์ก่อน พอสมควรนะฮะ แต่ถ้าใครได้ดูคลิปต้นอาทิตย์ก็จะเห็นแล้วนะฮะ กีพลัง 36 นะครับ S 38 นะครับ พีดำ40 เนี่ยลิโป้32 แล้วก็แทโอ30 นะฮะแผน 32 เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาลองกันสัก10 แมตช์แล้วกันนะฮะ มาดูกันครับผม ไปเลยเปิดก่อนนะ ได้เปรียบกินไป2ครั้งนะแทโอเหลือ1ครั้งนะ เรียกว่าชิลแล้วกันนะ โอเคนะ สำหรับการค้างผมจะเรียกว่าชิลนะ โปทะลุบัฟฮะ โอ้โห ติดบล็อกฮะ ไอรีนเจไม่สะเทือน เทอ ออกท่ามาครับ ไม่เป็นไร โอ้โห ใบไป3ลิโป้เล็งเธอนะ ออกเล็งเธอซะเร็วเลย อยากได้ช้าๆมากกว่านะฮะ โอ้โห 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 3เป้าเน้นๆ กีพลังเกิดฮะ เอสกระโดดมา1เป้า โอ้โห โดนสวนไหม ไม่โดนฮะ เอสฟาดกลับครับ โอ้โห พีดำกันครั้งหมดนะฮะ หมดหรือเปล่า หมดเหลือครั้งหนึ่งมั้ย อุ้ย พลังขึ้นเตา สุดยอด ออกถูกจังหวะมากฮะ นั่น จับแทโอมาพลาด ไอรีนช็อตมาครับ ดิ้นกระเดี่ยวไหม ไม่แดวฮะ โอเคฮะ แทโอเกิดฮะ จะได้ทำงานนะฮะ โอ้โห โป้มาอีกแล้วฮะ ออก skill 2รอบแล้ว แทโอยังยืนเฉย จิ้มแทโออีก แม่เอ้ย จะรอดไหม เคลียร์ไอรีนให้ได้ครับ โอเคฮะ กี่พลังตื่นมา กระซวก เรียบร้อย แทโอหายมึน หายมึนหายช็อตหายอะไรสักอย่าง เรา3 รุม 1เอาอยู่ไหม โอเค เอาอยู่ฮะ 1-0 นะฮะ ต้อนรับเช้าวันสดใสนะฮะ แก๊งสามชามาแจกทองนะฮะ ไปต่อครับผม โหคนนี้นี่เรียนวิทย์วะมาเนี่ย ชื่อวิทย์วะ วิทย์วะ ยิงไปหนึ่งดอกฮะ ไปอีกดอกฮะ ปั่นอีกดอกด้วย เออหือ เข้าเป็นกระตดแมว โดนช็อต5เป้า ไม่ติดหรอก เออบอกไม่ติดแม่งโดนไป4เป้านะครับ โดนไป4เป้าแล้วครับไปยิงเข้าไปครับ สวนมา โอ้โหช็อตไป4ตัว โดนคือเต่าซัดเข้ามาครับ โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ กีพลังขอเกิดมาสู้หน่อย เกิดมาสู้ นี่คือเต่าของจริง เมื่อกี้มันเบาๆ โอ้โห โดนเร่งเกินนะ กีพลังหงายฮะ แมตช์นี้น่าจะรอดยาก โดนวิทวะเล่นแล้วนะ มาเป็นชุด เอาที่สบายใจครับคุณพี่ครับ เต็มที่เลยนะฮะ ตายเกิดมาครับ แชร์มา แชร์มาก็แข็งนะ แค่นั้นแหละ แต่โอ้ไว้ลายขอออกคานิดนึงตดแมว ตาบอยต่างหากนะฮะตอนนี้ ช็อตมาอีกเหวอ เอาเลยครับ เชิญกระทำย่ำยีให้เรียบร้อยนะฮะ ซ้อมเอา มันซ้อมเอา นี่แทโอหรือเอียนเนี่ยฮะ โดนเป็นชุด เอาสักทีเถอะพี่ ผมจะได้ไปต่อแมตช์ต่อไป เอาให้เรียบร้อยครับ เอาให้สบายใจนะฮะ ตอนนี้สถานะเต็มหัวกระบาลแล้ว จบไป นะฮะ แข็งแตกโป๊ะเรียบร้อย 1-1 ฮะ ไม่ง่ายแน่นอนฮะวันนี้ ไปต่อครับ ใส่ก่อน ได้เปรียบ ได้เปรียบ มียูชินด้วยนะฮะ เล็งเทิร์นไปก่อนนะ ไป ไป มีพลังมาอีกแล้วฮะ โชว์ โอ้โห โดนไป2ตัว เอสเร่ง turn แม่งจะรีบเร่งกันไปไหน อีพลังเขายังไม่เกิดเลยเกิดมาเร่งหมดแล้วนะ ต้องรอแทโอมาช่วยเร่งแล้วล่ะ นะฮะ โบ๊ะเข้าไปฮะ โอ้โหมันเร่งก่อนเลยโอเคมีกำลังใจนิดนึงนะฮะ ปั่นต่อฮะ ยิงมาครับ โป๊ะกลับครับ อีพลังเกิดนะ เกิดมาต้องต่อยก่อนหนึ่งทีเอาต่อยอีกหนึ่งที ออกท่าหนึ่งที เอาไปเลยสตันไหม เรียบร้อย โอเกิดแล้วฮะเล็ง turn ไปเลยไป แทโอโป้ก็ได้โอเค ชโย นะฮะ แน่ บอกเร่ง turn ยังจะเร่งต่อ เอาเลย เอาให้จบฮะ โอเคฮะ 2-1 ฮะ โอ้โหระดับ 5,000 กว่านี่มันเสด็จ ไปต่อแมตช์ 4 มีสะดุดมีสะดุด คุณรักนะไม่จะรักสมชื่อไหมนะ ยิงฟรี2ทีแต่โดนสะท้อนไป2ดอก มีเจฟฮะ มาอีกแล้วเอสปั่นเล่งเทิร์น กี่พลังผมก็สวนเป็นนะครับเอาไปเลย โอ้เคลียร์เจฟยังไม่ได้นะ โดนสะท้อนไม่ว่าเล่น
Assassin time.
แล้วแบ็คโรดแม่งกระโดดไปเร่ง turn ตัวหลังเฉย จำแม่น ไปแล้วนะครับ โดนเจฟกินไปกระจายเลยนะเมื่อกี้ เอ็ดล่วงฮะ โอ้โหแล้วทั้งแทโอ โดนใบ2สถานะอีก1ด้วยใบ3เลยนะ กลัวแบ็คโรดมันจะเร่ง turn อีกทีดิ
Assassin time.
กี่พลังเพิ่งเกิดฮะเอาแล้วจะหายใบก่อนไหม โป้กระพริบแล้วฮะโอเคฮะ จับอีพลังล็อกไว้ก่อนนะโอ้แต่โดนยิงฟรี เอาละแทโอจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมฮะจะหายใบหรือยัง หรือ turn จะหมดก่อน โอเค แต่มันยังเคลียร์แบ็คโรดไม่ได้เลย ฟันไม่ตายฟันเบา ไม่ตายมั้งทาน ขอสวนหน่อยยิงมา เอามันยิงสวนมา
Assassin time.
โดนเร่งด้วยฮะเรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ 2-2 ฮะ เฮ้ยเศร้า ไปต่อครับ ยิงฟรีก่อนโอ้โดนสวน ยิงอีกที อ้าว speed เราน้อยกว่าเขาเหรอเนี่ย อ๋อเขาไม่ใส่โป้ ไอรีน speed เยอะกว่าโป้หนึ่งหรือเปล่าหรือเท่ากันถ้าเท่ากันแสดงว่าเขาใส่27ทุกชิ้นนะ ไอ้ยา เปิดไม่สวยแล้ว เรียบร้อยฮะแทโอเกิดฮะ แทโอโคก็เกิดแทโอผมก็เกิดบ้างเด้ ไปครับกระซวกไส้ไหล เดี๋ยวนี้เจอใส่ไอรีนเริ่มเยอะ
Assassin time.
ผมก็ทำไว้แล้วนะแต่ของมันเป็น26กับ25แล้วก็เพชรไม่เต็มมากครับ เอาไว้เผื่อช่วงไหนเจอทีมถึกเยอะๆเนี่ยผมก็จะสลับเอาพีดำออกนะฮะ แต่ข้อเสียคือเวลาเจอทีม speed เหมือนกันมันจะโดนเขาเปิดก่อนนะสินะฮะทีมที่ไม่ใส่ไอรีนอ่ะเขาจะได้เปิดก่อนนะ
Assassin time.
โอ้โหชนะ2แพ้3ไม่สวยแล้วนะฮะไปต่อครับผม
Am I not attractive enough?
โอ้โหเจอคุณบาบูบีเนี่ยของหนัก
Of course.
2-3ฮะถ้า 2-3 มั่นใจว่าเขาจะต้องเปิด skill ครบแล้วแน่นอน เพราะเขาไม่ต้องพึ่ง buff แล้วนะ 2-3ไหมน่ารอด เอ็ดฟานเข้าไปครับ ไปอีกหนึ่งทีฮะ หลูดี้กลางโล่อีกต่างหาก สับปันไปไม่ติดมันมีสไป อ๋อแต่เร่งไปแล้ว หลอกให้เวอร์นะฮะ ฟาดไปครับ เข้าสไปนิดนึงสไปมันบล็อก 100% แล้วยืน 2-3 น่าจะแข็ง แล้วมีลูดี้เสริมอีกนะฮะ สตันกันรัวๆเวียนหัวกันเลยทีเดียว กระตู้ มาเป็นชุด นี้โดนลูดี้ไล่จิ้มนะฮะ สตันอีกรอบได้ไหม โอเคฮะ ได้ลุ้นเล็กๆนะ น่าจะเคลียร์ไม่หมด เทิร์นกระพริบแล้วด้วยนะฮะ ตีไปบล็อกรัวๆ ไม่รอดแล้วฮะ <sighs> นะ2แพ้4ครับ วันนี้เละเทะนะฮะ ข้างบนมันโหดจิ้มจิ้ม
Attractive to you?
เจอคุณไอมุกกุนะฮะ จะทีมถึกฮะ กดออกเลยได้ไหม
Energy blast.
อือหือ การค้างมาโอเคฮะ กินค้างกลับฮะ เร่งเทิร์นไปด้วยนะ อือหือ ฮิวที ฮิวแล้วกูไม่กล้าตีเลย damage เข้าขี้เล็บมากนะฮะ โอ้ ขออภัย เจอทีมถึงง่วงนอนมากเลยนะ สตันได้4ฮะ แต่ไม่มีวี่แววว่าจะทำ damage ได้ทัน โอ้ฟิกกีพลังเกิดปั๊บ ไอ้รูดี้แม่งจิ้มเลย การเจอทีมถึกต้องเคลียร์เขาได้1ตัวเป็นอย่างน้อยก่อนนะฮะ นี้ถ้าเขายืนกันครบเนี่ย แล้วเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็รอแพ้นะฮะ ซึ่งทีมที่ใช้ 3-2 แล้ว boost damage S ตัวเดียวเนี่ย มันแพ้ทีมถึกอยู่แล้วครับ ในปัจจุบันนะ ทีมถึกที่ของครบนะฮะ แพ้อยู่แล้ว ก็รอเวลาหมดนะฮะ สปิริตครับ รอเวลาหมดไม่ก็ผมตายหมดก่อนแล้วกัน
Charge forward!
อ่ะ เก็บทีละตัว ทีละตัว คือฆ่าเขาตัวหนึ่งได้ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกวนอูหรือลีจิ้งก็ไม่ทันแล้วนะฮะ
Energy blast.
แต่ก็มีการแก้ทางไอรีนด้วยการแก้ทางทีมถึกด้วยการเอาไอรีนเข้ามาเสริมนะฮะ เอาพีดัมออกกันนะข้างบนนะ พอมี boost damage 2ตัวมันก็พอตีเข้าอยู่นะ ถ้า boost ตัวเดียวแล้วเล่น 3-2 เนี่ย ลากก่อยเลย นะ เรียบร้อยฮะ โดนจีนเตะก้านคอปิดเกมนะฮะ ชนะ2แพ้5 เละ ไปต่อครับ ขอสู้ได้หน่อยมา โอเค มาสายบู๊งี้โอเคหน่อย เร่ง turn ไปก่อนนะ ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะฮะเร่ง turn ครั้งนี้นะฮะ กีพลังออกสองท่าเลย ไอ้เฮลเกิดมาแล้วเกิดซะเร็วจะรอดไหมเนี่ย นี่เอาไอรีนแทนลิโป้เลยนะ ช็อตไป4โดนเร่ง turn อีกฮะ ยับฮะวันนี้ ชนะ2แพ้6หมดแรงแล้วนะฮะไปต่อครับ คิดว่าพามาเที่ยวแล้วกันนะฮะ <laughs> เละ เจอ2-3อีกแล้วครับ เป็นแผนที่โผล่มาใหม่นะแล้วเจอบ่อยมากเลยนะ เขาเอาลิโป้ออกกันหลายทีมมากนะที่ผมดูเนี่ยนะ แล้วก็ใส่ไอรีนเข้ามานะฮะตอนแรกเขาเอาพีดัมออกกันนะฮะ แต่ speed มันจะตกไปเยอะเกินไปละมั้งก็เลยสลับไอรีนใส่มาแทนลิโป้นะฮะไม่งั้นสู้ทีมถึกไม่ได้เลย พอใส่ไอรีนเข้ามานะฮะเป็น2 boost นะฮะก็คือเอสกับ ไอรีนเนี่ยมันก็พอตีทีมถึกเข้านะฮะ แล้วก็ speed จะไม่ได้ตกขี้เหร่มาก
This is gonna be exciting.
เหลือตัวละนิดตัวละหน่อยจัดการได้ไหมเนี่ย แทโอ40ยอมก็ได้นะ เรียบร้อยฮะ นะ2แพ้7ฮะ มาดูแมตช์ปิดท้ายกันเลยแล้วกันนะครับ
Wish to fight?
เล่น 4-1 แทโอหลังนะ แทโอ38หรือ36นะ โหตลาด เคลียร์เอสไอรินไปก่อน โอเค ขอปิดท้ายหน่อย
Oh, watch out! Take this!
โอเคฮะ แทโอเกิดฮะ แต่แทโอมติดใบเด็เร่ง turn ไม่ได้ งานเข้าแล้ว โจทย์ที่จะชนะได้นะทำให้มันติด stun ให้ได้นะ จะมีโอกาสชนะนะ ติดไหมฮะ ไม่ติดว่ะ อย่างนี้เหมือนเขาจะ skill เขาน่าจะวนมาเร็วกว่าผมนะ น่าจะได้ออก skill ก่อนใบหรือเปล่า ใบผมยังไม่หมดนะ เขาจะออกเร่ง turn ก่อนหรือไม่นะ ใบยังไม่หมดสักที โดนแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ ช้ำสุดๆ ก็จบไปกับคลิปนี้นะฮะ หายไป100กว่าแต้มฮะ ก็ สกอร์ชนะ2แพ้8นะฮะ ก็แน่นอนนะ ระดับ 5,000 กว่าๆนี่มันไม่มีอะไรง่ายแน่นอนนะ ใครถูกใจ กับความยับเยินในครั้งนี้ กดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ก็ได้ นานๆดี กด Subscribe ให้ด้วยก็รักเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวไปทำใจแป๊บ สวัสดีครับ